ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ ฝนตกนะคะ เพิ่งหยุดตกเมื่อกี้นี่เองค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูแตงเนาะ กำลังติดลูกเลยค่ะ ช่วงหน้าฝนนี้ฝนจะช้า ดอกแตงนะคะ ก็จะมีแต่ดอกน้ำเยอะ แตงกวานี่ก็จะปลูกอยู่ประมาณ1 เดือนนะคะ แล้วต่อจากนั้นก็จะเริ่มติดดอก ก็จะติดดอกแล้วก็ติดลูกประมาณนี้ค่ะ แฟงก็กำลังติดลูกเลยนะคะทุกคน กำลังติดลูกเล็กๆนะคะ ยุงเยอะมากๆเลย ซึ่งตอนนี้พี่เกษตรมาถ่ายนี่ก็ประมาณ16 นาฬิกานะคะ หรือ4 โมงเย็น ยุงป่ากำลังออกเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้น มะตูมแขกนะคะ ดินตรงนี้จะเป็นดินทรายนะคะ ขุดลงไปอีกนิดนึงจะเป็นทราย ส่วนนี้ก็จะเป็นมะนาวแป้นพิจิตรนะคะ มะนาวแป้นพิจิตรนี่ก็จะน้ำเยอะนะคะ แล้วเวลานำไปใส่ ส้มตำจะมีกลิ่นหอมของมะนาว ซึ่งเป็นกลิ่นโดดเด่นของมะนาวแป้นพิจิตรนะคะทุกคน ที่ได้ยินเสียงนั่นก็จะเป็นเสียง กระจายข่าวนะคะของหมู่บ้านนะคะ ของจังหวัดชลบุรีนะคะ ค่ะพี่เกษตรก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงแค่นี้นะคะ เนื่องจากยุงเยอะมากเลย ค่ะพี่เกษตรก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะคะ ทุกการติดตามนะคะ คิดดีทำดีนะคะทุกคน ดูแลสุขภาพด้วยนะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลง ค่ะขอบคุณค่ะ